พิมรี่พายช่วย 280 คนอาศัยในตึกร้างอยู่มา 10 ปี ล่าสุดพิมรี่พายก็ได้เผยคลิปในช่อง YouTube ชื่อตอนคลิปว่าชะตาพามาเจอ เธอและทีมงานได้เจอลุงเข็นผักขาย แล้วเธอได้ขับรถตามลุงไปเรื่อยๆ จนรู้ว่าลุงพักอาศัยอยู่ในตึกร้าง แล้วหาผักขายเลี้ยงตนเอง ซึ่งปรากฏว่าในตึกร้างนั้นไม่ได้มีแค่ลุงที่อาศัยอยู่ แต่มีหลายชีวิตถึง 280 ชีวิต 150 ครอบครัวที่อาศัยอยู่ในตึกร้าง โดยชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่ตึกร้างบอกว่าอยู่กันมาเป็นสิบๆ ปีแล้ว โดยอาชีพหลักๆเก็บขยะขาย เก็บของเก่า ทำการก่อสร้าง โดยไม่รู้ใครจะโดนไล่ที่ตอนไหน อยู่แบบเอื้ออาทรกัน เด็กส่วนมากพ่อแม่ไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมมาหลายเทอมแล้ว ซึ่งพิมพ์ก็ได้ช่วยซื้อของใช้อาหารแห้งที่จำเป็นช่วยเหลือ แล้วช่วยซื้อที่นอนหมอนมุ้งไว้ใช้ไปก่อน เพราะพิมพ์ไม่อยากซื้ออะไรชิ้นใหญ่ๆให้ เนื่องจากเป็นที่บุกรุกนั่นเอง ส่วนเด็กๆพิมพ์ก็ไปจ่ายค่าเทอมให้เด็กที่ติดเงินไว้ ไปจ่ายให้ถึงที่โรงเรียนเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากกระแสข่าวขอบคุณค่ะ